านดวงใจ6 ล้านไลค์6 ล้าน love ดูมันไม่น่าเผ็ดนะตำแตง แต่เผ็ดมาก สวัสดีค่ะยายลีขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจ มาค่ะยายลีกินข้าว ว้ายเผ็ด ตำแตงค่ะ ว้ายเผ็ดเผ็ดเผ็ดยายลีกับพ่อสมชายสวัสดีค่ะ เด้อพี่น้องกินข้าวตำแตงขอบคุณนะคะยายลีข้าวกับตำแตงข้าวบ่ายสองข้าวเที่ยง โอ้ยเผ็ดเผ็ดเหมือนกันเนาะ แตงโมอร่อยค่ะหวานดีมามามา ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ เผ็ดมากเลยแตงโม กินแตงโมแก้เผ็ดพี่น้อง แตงโมหวานหวาน เดี๋ยวนี้สวัสดีค่ะคุณแอปเปิ้ล บ้านใหญ่ของแอปเปิ้ลก็ นะข้าวหอมสาวน้อย มะเขือ ยายลีสวัสดีค่ะทุกท่านขอบคุณนะคะยายลีขอบคุณมากมายค่ะ ไม่ต้องเฝ้านะคะ พี่น้องทักทายแล้วก็เว้นต่อได้เลย ไม่ต้องเกรงใจ เพราะเราไม่ได้เอาชั่วโมงนะคะ ขอบคุณค่ะยายลีขอบคุณมากมายค่ะ โอ้เผ็ดจังเลย ขอบคุณ3 ล้านดวงใจค่ะ กินแตงโมแก้เผ็ดก่อนพี่น้อง ยิ่งกินยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อย ค่ะอร่อยค่ะขอบคุณมากมากค่ะเยลี เมื่อเช้าก็ผัดแตงกวาค่ะเยลี ผัดแตงกวาใส่หมู ตอนเที่ยงก็ ตำแตง ตอนเย็นว่าจะป่นเห็ดซุปเห็ดนะป่นเห็ดไปหาเห็ดมันได้มาหน่อยนึง ขอบคุณค่ะสีร้านน้องใจขอบคุณมากมาย โอ้ยอร่อยพี่น้อง มา